ทุกคนรู้จักคนนี้ไหมคะ เขาก็คือ Marilyn Vos Savant เขาเป็นนักคอลัมนิสต์ชาวอเมริกันที่ถูกจัดอันดับว่าเป็นบุคคลที่มีความฉลาดทางอารมณ์สูงที่สุดใน Guinness Book ผมชอบประโยคประโยคหนึ่งของเขานั่นก็คือเขาเคยบอกไว้ว่า ถ้าอยากมีความรู้ต้องศึกษา แต่ถ้าอยากมีปัญญาต้องสังเกต ทุกอาชีพต้องสังเกตเหมือนกันทั้งนั้น ในฐานะที่เราเป็นเทรดเดอร์ถ้าเราสังเกตได้มาก เราก็จะพัฒนาตัวเองได้มากขึ้นบุ๋มมี11ประโยค ที่บุ๋มได้จากอาจารย์ และเป็น11ประโยคที่รวมกับประสบการณ์ที่ผมใช้ในการเทรดมาตลอด 7 ปี และกำลังจะเข้าปีที่ 8 ผมก็ยังใช้มันอยู่ เป็นการสังเกตจากตลาดที่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับทุกคน มาเริ่มกันเลยดีกว่า volume แรงราคาลงปรับลดพอร์ต volume อ่อนจุดต่ำใหม่ รอกลับตัว เห็นแท่งโดด volume หนา อย่ามัวอึ้ง เรื่องน่าทึ่งอาจเกิดขึ้นให้รีบออก volume และราคาเทียบเท่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ indicator ยังต้องตามติด 2 สิ่งนี้ ราคาขึ้นก็มีลงไม่ต้องรีบ หาจังหวะรอแนวรับทำตามแผน ทิศทางถูกเข้า 2 ไม้ออก 1 ไม้กลยุทธ์นี้อย่าดูแคลน ทรง A แทนด้วย V เห็นแบบนี้ขาขึ้นมา แต่ถ้า V ไม่ไปต่อ เห็นเป็น A say goodbye ค่าเฉลี่ย 20 วันเส้นทำเงินดูเพลินๆ ไม่หลุดเส้นแข็งใจถือ 200 วันจากหัวทิ่มเริ่มสงบ จับตาดู 20 วันตัดขึ้น แถมเอาอยู่ลองเข้าซื้อ ความคาดหวังมักโชยตามกลิ่นข่าวดี โอกาสนี้คนนิยมเจ้าปล่อยของ เล่นกับข่าว เหมือนจับลมวิ่งไล่เงา ข่าวดีเล่ามักแฝงร้ายยักย้ายเงิน ท้ายที่สุดวัดกันที่จิตใจ เข้าได้ออกได้ไม่ยึดติด ไม่ถูกก็ต้องผิดเหตุไฉนจึงลังเล และนี่คือ11ประโยคที่ผมสังเกตได้จากตลาดตั้งแต่ที่ผมเข้ามาเป็นเทรดเดอร์เต็มตัวนะคะ หลายคนอาจเคยได้ยินเรื่องเล่าของผึ้งกับแมลงวัน ถ้าเอาผึ้งกับแมลงวันใส่รวมกันในขวดที่นอนอยู่แล้วหันตูดขวดไปทางด้านที่มีแสง ผึ้งมันจะบินชน ตูดขวดไปเรื่อยๆ โดยที่มันไม่ยอมเปลี่ยนแปลงมันก็จะชนอยู่อย่างนั้น ไม่เหมือนกับแมลงวันที่บินสเปะสปะ และในท้ายที่สุดแมลงวันก็ออกจากขวดได้ ในขณะที่ผึ้งต้องนอนตายอยู่ที่ก้นขวด ในสถานการณ์แบบนี้ เราคงต้องเรียนรู้จากแมลงวัน แต่ถ้ากลับกัน ถ้าขวดเป็นแนวตั้ง รับประกันได้เลยว่าผึ้งจะสามารถออกได้ ในขณะที่แมลงวันเป็นแมลงที่ต้องบินแนวเฉียง มันไม่สามารถออกได้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นแบบไหน เราก็ควรจะสามารถปรับเปลี่ยนรู้จักสังเกตเหมือนอย่างผึ้งเวลาที่มันอยู่ในขวดที่เป็นแนวตั้ง และเป็นได้อย่างแมลงวัน เวลาที่มันอยู่ในขวดที่มีแนวนอน และนี่ก็คือทั้งหมดจากบุ๋มเอ็มออนขอให้ทุกคนลงทุนอย่างมีสติ สงบและ strong นะคะ